กรรมการบอกให้ชกสั่งให้ชก หานาที โอ้ ขยับครับหานาที แลมโบ้ ฝ่ายน้ำเงินว่าไง แทงขวามาแทงเสียบ ตีตีซ้ายขวาหานาทีแลมโบ้โต้กลับมาแลมโบ้โต้หานาทีตีตีตี โอ้ตี แทงโอ้โห เอ หานาทีแทงขวาครับทั้งคู่ หมดยกที่หนึ่ง
ตีเข้าเลยลูกละตีเข้าเลยจีบตีเข้าเลย แทงเข้าเลยมันบ่เจ็บปานบักลาดอก
ดีเซลเล็กไปแล้วหนึ่งพันบาทครับ ยกที่สองครับหานาที เรมโบ้ต่อสิงห์ดำหานาทีเตะขวา แทงขวา แรมโบ้ว่าไง หานาทีต่อยขวาเตะขวา แรมโบ้โอ้โห นี่ แทงเข้าไป หานาที เตะขวาต่อยขวาแรมโบ้เล็กสาวเลยสาวมัดโอ้แลกขวาแลกขวา เฮ้ย โอ้ย แรมโบ้แทง หานาทีแทง โอ้ เออมวยคนนี้มาจริงๆครับ ดูเอาเลยครับกรรมการไม่ทันเลย หานาทีต่อยซ้ายขวาเอ้แรมโบ้แทงขวาหานาทีแทงขวา โอ้ ผมแทงมาผมแทงคืน ยกที่สองครับยกนี้ หานาทีเดินเข้าหา แรมโบ้เล็ก พอสิงห์ดำ กรรมการบอกให้ชก มวยชนกันอยู่ครับไอ้กระโดดเตะขวามาหานาทีแรมโบ้เตะขวา โอ้ยแทง แทง ต่างคนต่างแทง ต่างคนต่างแทง ไอ้ แม่ โอ้ ทุ่มเทแฟนมวยมากครับคู่แรกคู่จั่วหัวครับ หานาที แลมโบ้ หานาทีเปิดขวาแทง ล็อกมาตี ตีมุมกลางเอา เอาโอ้ เออ ยี่สิบสามกิโลกรัมครับมวยคู่นี้คู่จั่วหัว แลมโบ้ ฝ่ายน้ำเงินหานาทีมุมแดง หมดยกที่สองครับ ปรบมือกับนักมวยด้วยครับ เอาแล้วปล่อยบ้าน ทักทายกัน ยกสุดท้าย ถนนยังสูสีกันอยู่ หานาที ซ้ายขวาแทงขวา แลมโบเล็กโต้มาบ้างเออ แม่ วันนี้มาดีทั้งคู่ หานาที แม่ต่อยขวาแลมโบเล็กว่าไง ตีเฮ้ย หานาทีแลมโบเล็กสาวมาแล้วกรรมการแยก หานาทีแลมโบ้เล็ก หานาทีฝ่ายแดงแลมโบ้ ฝ่ายน้ำเงินครับ โอ้โหจับขา หานาที วางแข้งขวาวางแข้งขวา แลมโบ้ว่าไงล็อก เออแม่ จับไหนไม่ได้เลยครับมวยคู่นี้ โอ้ ว่าไง หมดยกที่สามครับ ก็ ดูผลคะแนนครับของกรรมการ โอ้มวยคู่นี้ไม่ธรรมดาครับมาดีทั้งคู่เลย ก็อยู่ที่กรรมการนะครับ โอ้ ปรบมือให้หานาทีนะครับ ชนะคะแนนไป
ฝ่ายแดงชนะ
ก็ขอบคุณนะครับ
คู่แรกครับฝากไว้ทำนี้ได้ครับเด้อขอบคุณที่ติดตาม สบายดีสวัสดีครับ